กลางวันมาก็เห็นอยู่ไฟแจ๊กแจ๊กแต่ใครมาเอาไปวะ
ล้นหรือเปล่า
มันมีโควิดแล้วบ่มีผู้ใดนอนเลยมาทำวัดแล้วก็ไปมาทำวัดแล้วก็ไป เมื่อก่อนวันวันศีลมานอนอยู่อันนี้บ่นอนเลย
อืม
มันเดินช้าแล้วก็ไม่อยากมา
แล้วก็จุดฮะ
อืม คารวะก่อนใช่ไหมนี่อันนี้ อันนี้สารวัตรนะครับ มา สารวัตรมาขอโชค สารวัตรกำนันนะครับ <laughs> ไม่ใช่สารวัตรกำนันตำรวจ
อะไร
โอ้โห
ฮะกลัวเสียงหมาบ่
หมาหอน
ฮะ
หมาหอนไม่โชคตัว
อะไรนะ
โอเคยังกำลังจุดอยู่ นะ สารวัตรกำนันนะครับไม่ใช่สารวัตรตำรวจนะครับกำลังขอโชคในงวดวันที่ หนึ่งกันยายนเนี่ย วันพระนะ
จุดนี้นะโบ พอแล้วไปยัง
เอาละลุ่นด้วยครับด้วยพี่น้อง
อ๋อไฟหรอกเออไฟ ไฟตรงนั้นที่ที่เขาเป็นไฟกระพริบเหมือน
บรรยากาศดีดีเนาะ เมื่อนี้วันพระมาขอโชคขอลาภ ที่วัดบ้านขาม สารวัตรเพิ่นก็จุดเอาเด้อพี่น้องเบิ่งว่าจะได้เลขมีหยัง รอลุ่นรอลุ่นรอลุ่นครับ เลขสี่มาแล้วเหรอ
สี่มาแล้ว
เลขสี่มาแล้วครับ
เออจริงเหรอเลขสี่หรือเลขหนึ่ง สี่ เลขสี่อ่ะ
เลขสี่ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะรอดูอีก
โอ้เลขสี่แต่ไม่ชัดเนาะ เลขสี่เลขสี่เลขสี่ เลขสี่ ไม่ชัด ตัวแรกออกมาแล้วก็คือเลขสี่นะครับ เลขสี่
ออกไปเอาให้ดู
แปดแน่นอน
เลขหยังอ่ะ
แปด
หาปัน
เลขแปด
เลขแปด
ครับ
ชัดบ่เลขแปด
ชัดเจน
อืมชัดเจน เดี๋ยวเบิ่งเลขแปดกันครับว่าตัวที่สองเลขแปด เมียนบู
แปดหรือหก
จริง
หืม
แปดสี่แปด
สี่แปด
แม่นครับ
แปดมาแล้ว
ฮะ
สี่แปด
สี่แปด
อืมเอาละเด้อ
อืม ของผู้ใหญ่มีสี่มีแปดบ่หรอ นะฮะ จะไปดู ขยับไปดูสี่ อืมโอ้ สี่กับแปดครับ ตัวแรกสี่ ตัวที่สองแปด สี่แปดรอลุ้นตัวที่สามครับ โอ้รอลุ้นตัวที่สามเดี๋ยวพี่น้องเด้อไปเลย
ครับ
อืม อะไรนะ ไอ้เบิ้งบ่เบิ้งสี่แปดบ่
ครับ
อะไรนะ
ตัวที่สามแปดนะ
บ่มันได้แค่สองตัวมั้งแม่นบ่ ตัวที่สามบ่บ่ได้
น่าจะเปียก
เปียกบ่
เปียก
เปียก
ไม่ไป
ได้แค่สองตัว อืม
ผมเห็นคือหนึ่งเนาะ
ฮะเห็นคือหนึ่ง
มาแลมเปียบเลย
เนี่ยหัวแหลมแป๊บเห็นคือหนึ่ง
สี่เบอร์เนี่ย
สี่
สี่เลยหนึ่ง
อืม
ข้างบนสี่
เออ
สี่เนาะ สี่
สี่แปด
สี่แปดได้แค่สองตัว มันเปียกคงจะได้แค่สองตัวนี่แหละครับ สองตัว
เปียกกับแปด
อืมเปียกกับแปดมันบ่ เปียก
แปดหกแปดแปด
เออสี่แปด ได้สี่แปดนะครับสี่แปดเดี๋ยวแป๊บนึง อ๋อเพิ่มไฟก่อน อ๋อ สี่แปด ได้แค่นี้ อืม เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าตรงกับทะเบียนรถบ่
ครับ
ตรงกับ
ได้ไม่ถึงเดือนทะเบียนรถ
ฮะไหนไหนไหนไปดูดิ
สีขาว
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 อ๋อ ป้ายรถทะเบียนใหม่ ตรงกันเลย สี่แปด
อันนี้สี่แปดแปด
อ๋อตอนนี้สี่แปดแปด เออ นี่ นี่เพิ่งได้กี่เดือนนี่
ที่สองตั้งแต่วันที่กลางเดือนครับ
โอ้ได้เพิ่งเพิ่งได้เนาะกลางเดือน
ประมาณ สิบสิบสี่สิบห้าวัน
โอ้สิบสี่สิบห้ามื้อ สิบสี่สิบห้าวันโอ้ไปตรงกับเลขถูกสี่แปด
ครับ
แต่หายมันน่าจะเป็นแปดเนาะ ก็ไว้
ลุ้นลุ้นเหมือนกันเลย
<laughs> เลือน
เสียดายมัน
เนาะ
มันเปียกก่อน
ไม่หยัง เสียดายหยัง
มันมันไม่ชัดแต่มันโดนน้ำครับ
เออมันไม่ชัด มันเปียกหน้ามันบ่
ครับ
มันก็เลยได้แค่สองตัว
ครับผม
ก็เลยว่าเฮ้ยมันไปตรงกับทะเบียนรถเราด้วย
ใคร
อืมสี่แปดแต่มันไอตัวไอตัวที่หายเนี่ยมันตัวที่สาม
ครับเลย
อืมตัว
มันจะ
อืมเนาะ
เสียดายนะ
เสียดายเนาะ
ครับเปียกน้ำ
เปียกน้ำ
ครับก็ลองดูครับได้เลย
ก็ได้สองตัว ลองดูเนาะ
ครับ
สี่แปดสี่แปดแปดนี่สวยไหม
ก็สวยนะครับ
สวยเนาะ ซื้อยัง
ครับซื้อลอตเตอรี่แล้วครับ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
ครับสองใบ
อ๋อได้พกมาบ่นี่ลอตเตอรี่
พกมาเลยครับ
เอาเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อยโอ้ ตรงเลยสี่แปดแปด
มีอะไรอยู่
ไหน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 
นี่ครับ ซื้อ เนี่ย แต่เลขหน้าไม่ค่อยสวยเลย
โอ้โหเอาขึ้นมาเลยก็ได้เออยัดยัดเอานี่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  สี่ ไหน
ก็วันที่หนึ่งพรุ่งนี้ครับ
อ๋อที่หนึ่งพรุ่งนี้
ครับ
สี่แปดแปดพอดีเลย
ครับผม
อ๋อตรงกันเลยเนาะ
ครับ
ตรงกับทะเบียนรถเอามันซื้อตามทะเบียนรถแต่ว่า
ก็อันนี้ก็เลขเลขสาม
เอาตรงกับเลขถูกพอดีมันบอกเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย หยิบหยิบโชว์ขึ้นหน้าอกหน่อย
ครับ
ไหนนี่นี่นี่บ่แน่เนาะ
ครับ นี่คือผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
<laughs> ที่รางวัลที่หนึ่ง
ครับ เตรียมขึ้นเงิน
เดี๋ยวขึ้นเงินดูเนาะ
ครับผมครับ
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะ สารวัตรกำนันนะครับสารวัตรกำนัน ทะเบียนรถสี่แปดแปดซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วพอดีไปจุดถูกเนาะจุดถูกครับนะพญาตะเคียนทองที่วัดบ้านขามตรงกัน
ครับ
อ่าตรงกับ เห็นสี่แปดแต่ว่าไอ้ตัวที่สามเนี่ยมันมันหาย เข้าใจว่าเอ๊ะมันตรงกับผิดทะเบียนรถพอดีมันสี่แปดแปดพอดีอ่าโอเคครับผม ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ